ยืนมองควายข้าน้ำตาไหลปี หลายปีอยู่มา เป็นเพื่อนคู่นา หน้าฝนทนสู้ แดดร้อนไม่อาทรร้องกู ข้าเองก็นึกเอ็นดู ไม่รู้จะทำอย่างไร พาไปกินหญ้าเวลาแดดอ่อน ตอนขึ้นจากนา ค่ำเข้าชายคา ข้าสุมไฟให้ เหลือบลิ้น มีให้บินตอมไต่ แต่คราวนี้ต้องจำใจ ขายไปเพราะเงินไม่มี มันถึงคราซวย แม่ข้าล้มป่วยด้วยโรคมะเร็ง กราบขอหมอจนท่านเซ็ง จึงขายเอ็งนี่ด้วยปราณี องค์สถาน สงสารเอ็งเหลือที่ ขาดควายเพื่อนที่แสนดี ข้านี้คงอดทำนา ควายคงรู้ว่าถึงคราต้องจาก เหมือนอยากอ้อนวอน ทิ้งร่างลงนอน สะท้อนใจข้า อยากแค้น ขอแทนคุณมารดา ท่านเป็นผู้ที่เลี้ยงมา เพื่อนจ๋าจงให้อภัย
ครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ น้ำปลาตรากบหลบเสาไฟฟ้า ให้การสนับสนุนคือเก่าเหมือนเดิม